สองขา ขาดป่ะนี่ แบบหลอดเสียบแบบนี้ครับ เออนั่นใส่เบอร์แปดอันนี้ใส่เบอร์สิบ สิบกับสิบสองมันบ่
ผสมกันตัวสีตัวแบบ
สมมึงทั่วทีบเลยน็อต โฟตอนน่ะน็อตออกแล้วน็อตลูกพี่
ออกแล้ว
เอาถอดออกมึงดูเปิดประตูประมาณกั้ง ออกมานั่งซกมก <laughs> บ่บ่บ่
ถอดสายไฟก่อนบ่
ดึงมาเลย หลอดไฟขาดแล่นมาตาในเล่า ไฟตาเดียวเปิดลองมึงดูเปิดดู เปิดดูติดจักหลอดปะ โอ้ยติดข้างเดียวก็นี่ลองลองเปลี่ยนเบิ่งดู มันจะเป็นจังไดเปลี่ยนหลอดไฟโฟตอนนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเปลี่ยนดูมันง่ายหรือยาก <laughs> นี่มันจะมีจุดนี่แหละ แงะออกที่มีน็อต ค่อยๆเปิดออกคือประตูล่ะ มันจะเป็นประตูบานพับอยู่หม้องนี้เด้ ออกมานี่เบอร์ใดนี่ รถจีนนี่ใส่บ่คือหมู่เนาะเบอร์แปดเพราะว่า
ใส่เบอร์สิบสิบแปดไว้กันเลย
อ่าเบอร์สิบสิบหก เบอร์สิบห้าไปสั่นไหม คันออกเราแงะออกน้ำมันนี่ ลองเบิ่ง คันสองน็อตสองตัว กุญแจเดียวกันโอ้บ่มี
ใส่กุญแจแปลกๆ
พี่พี่พี่หูหนึ่งเนี่ยถอดนอกสามตัวพี่
ปัดผมถอดรุ่นบอดนั่น
เออ เอามาทางไหนก็ได้ถอดเปลี่ยนกับเปลี่ยนรถละเนาะ นี่ถอดตัวนี้ออก ต้องใส่ตัวที่นั่นล่ะ
โอ้เห็นเลยแบบ
นั่นล่ะ
เห็นเลยเหรอ
เนี่ยนะเป็นริมนั่นนี่งัดตัวนี้ออกมานี่ ค่อยๆได้งัดทางพุ่นออกก่อน
ปวดปากหนัก
งัดทางนี้ก่อน นี่ดึงค่อยๆดึงออกไป นี่ดิ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่ใส่ อันนี้นี่นี่ค่อยงัดออก มันห่างเขาก็เฮ็ด เอาไหม นี่ไหม
เป็นแบบนี้
เอาดึงตัวนี้ออกมาป่ะนี่ดึงออกมาเลยเออ นี่มันจะเป็นบานพับอยู่นี่ บานพับอยู่นี่
โอ้
นี่เขาก็เอาน็อตตัวนี้ออกโอ้น็อตหลวมตัวนี้ไหม นี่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 เอาน็อตตัวนี้เบอร์สิบสองดูพี่อันนี้อันนี้เอา นี่เบอร์สิบสอง
มันรวมบ่
นี่ นี่น็อตตัวนี้มันก็ดึงออกเอา
ค่ายเทีนึงหรอวะ
จับข้างในดู น็อตตัวนี้ออก
อ๋อ
เออมีตัวนึงเปิดเลยเออมันปรับสูงปรับต่ำกับปรับอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวหลอดไฟออก
น็อตเบอร์กุญแจเบอร์สิบสองบ่ สิบสองกับสิบสี่
สิบสี่
แล้วก็สิบเอ็ดเออกับเบอร์สิบ ว่าหันเบอร์แปดมันบ่
สารพัดวะ
สารพัดเบอร์เลย ลองถอดบอกเบิ่งซื่อว่าบ่แม่นง่ายคือสามหกศูนย์เด้อบ่ได้เนาะ ยากอยู่ดิ ไฟโฟตอนก็ได้ นี่นี่นี่น็อตตัวหนึ่งสามตัว อันนอกกับสามอันในกับสามอ่ะ เดี๋ยวไล่ไล่น็อตไม่นี่ข้างนอกมีหนึ่งสอง สามทั้งพุ่น ทางในกับหนึ่งสองสาม ต่อดอก ใส่เบอร์สิบเออนั่นใส่เบอร์แปดอันนี้ใส่เบอร์สิบ สิบกับสิบสองมันบ่
มันผสมกันตัวที่ตัวเดียว
สมมันทั่วทีบเลยน็อต โฟตอนน่ะ น็อตออกแล้วมาลูกพี่
เอาออกแล้ว
เอาถอดลองมึงดูเปิดประตูประมาณกั้ง ออกมานั่งซกมก
ถอดสายไฟก่อนบ่
<laughs> บ่บ่บ่ ดึงมาเลย โอ้มันเป็นปลั๊กตัวไหน
แล้วเปิดได้บ่ จัดไกลบ่
มันเป็นปลั๊กมันเป็นปลั๊กจะไปตัดออก นี่นี่นี่เขาหมุนอัน ฟ้าตัวนี้ออกมานี่
ไม่สายไฟหลุดเข้าไปหลอดนึงได้ยัง
นี่ไป
เห็นบ่
อันนี้
เฮ้ยเห็นสายไฟบ่
เดี๋ยว ก็โอ้ยถอดปลั๊กตัวนี้ออกนอกลูกพี่เนาะ
อืม
เอาเปิดลองเบิ่งดูบ่นี่เห็นคักๆเบิ่งเห็นคักๆลองเบิ่งบ่นี่ เห็นบ่บาดนี่
เห็นแล้ว
แต่ก็เปลี่ยนตัวมันก็มีขาบัดนี้ก็ถอดปลั๊กออกรถมันบ่
อืม
ถอดปลั๊กดูลูกพี่ กดขาตะกแตนออก แล้วก็ดึงออกมาเนี่ยเดี๋ยว
มันคือกันว่ากระหลอดมันหัน
มันจะมี นี่ตัวมากไว้ตัวนี้นะเอาขึ้นเทิงก็เป็นคือกันตัว แต่ว่าขอขอให้นี่มันตรงๆเด้ นี่นี่ให้ในเวลาประกอบนี่ ให้ตัวนี้มันตรงๆนี่ บ่ให้มันเอียงซ้ายเอียงขวานะเดี๋ยวเดี๋ยวไฟสูงไฟต่ำมันปรับบ่ได้นะ
มันมีหลอกของมันเนาะ
เออมีหลอกของมันให้มันเข้าสนิทน่ะ เดี๋ยวนี้เด้อ
เสียบล็อกมันดิมันติดป่ะ
นี่ อุ้ย นี่เดี๋ยวมีหลอกของมันอยู่นี่เด้อ นี่ นี่ นี่ขาตะกแตนใส่นี่ โอเคเสียปลั๊ก โอ้ปลั๊กอันนี้ก็แตกวะข่อยงัดออกหันบ่นี่ นี่ไหม
มันแจกที่ว่า
นี่เด้นี่เด้เฮางัดออกหันแตกหน่อยนึง บ่เป็นหยังดอก เอาลองเบิ่งดู
เสียบเสียบนี่ปะเกี่ยวกันปะ
เกี่ยวตัวเนาะเสียบปลั๊กนี่ครับ
แบบนี้
เสียบปลั๊กนี่ เสียบปลั๊กนี่ไว้ โอเคลองไฟบังดูบาดนี่ เปิดบังดู โอเค ติดแล้ว ทางนี้เด้ ทางนี้ก็ติด โอเคเรียบร้อยประกอบ แบบเก่าบัดนี้ก็ประกอบขึ้นตามนั่นละปิดฝาย้อนสอนกลับขึ้นละ ออกจังไดก็ย้อนกลับขึ้นแบบนั้นละ ดูว่าแน่นบ่จับออกเบิ่งดู โอเคปิดฝามังกั้งเราก็เสียบตัวนี้ขึ้น เสียบขึ้นตัวนี้ โอเคประกอบขึ้น บ่ง่ายปานใดเด้อบ่ได้เนาะ ต้องมาหมุน ขันน็อตออกอยู่นี่บ่คืออันรถอีซูเด้ รถจีนก็ได้ ส่วนมากอัน
บ่แม่น
หม้องนี้มันนี่มีปิ่นล็อกเนาะ นี่ปิ่นล็อกจังซี่ นี่ถ้าเราอยากให้เข้าสนิท มันสิสลับกันกับอันตัวคันน็อตนี่ เราก็ใส่ปิ่นล็อกเขาเอิ้นลิ่มบ่ฮึ นี่เข้าไปจังซี่ มันหลุดออกเราก็หาเขี้ยว อ่าสนิทแล้วก็ขันน็อต ตามเก่าหั่นตัวเห็นบ่บัดนี้แล้วเหรอ โอเค เรียบร้อยทั้งสองอย่าง
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จัก